ทุกคนครับตอนนี้มาอยู่ในห้อง ใหม่ของเราแล้วนะฮะก็คือตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ซัปโปโรเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ห้องมันจริงๆเนี่ยมันจะแคบกว่าห้องที่อยู่มาก่อนหน้านี้นะครับ ห้องที่อยู่ก่อนหน้านี้มันประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร แต่ว่าห้องนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทัวร์กัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของที่เรามีการขนย้ายเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับ ก็จะมีแค่ห้องโล่งๆแบบนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นห้องโล่งๆแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าตอนที่ของเข้ามาเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างอัดแน่นแล้วก็อาจจะรกมากนะทุกคนไปดูกัน อันนี้คือประตูทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นที่วางรองเท้าเนาะ นี่เยอะแยะมาก โอ้โห ที่นี่เพดานมันจะดูค่อนข้าง เตี้ยกว่าเพดานห้องเก่าทุกคน คือห้องนี้ พอเรายืดแขนสุดเนี่ยมันก็จะถึงเพดานเลยนะ แต่ห้องก่อนหน้านี้คือมัน ยังมีพื้นที่เหลือด้านบนอยู่เยอะนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำทุกคนก็เป็นระบบแบบอุ่นๆนะครับ แล้วก็แบบเป็นฉีดทำความสะอาดเนาะ ข้างบนก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับ โอเค เนื่องจากน็อตเนี่ยชอบอยู่ชั้นหนึ่งทุกคน เพราะว่าขี้เกียจ ขึ้นบันไดนะครับ เพราะที่นี่มันไม่มีลิฟต์เนาะ เออตรงนี้ก็จะเป็นเวลาใครมา กดเรียกเรานะครับ เราก็จะสามารถกดตรงนี้เพื่อเปิดประตูให้เขาได้นะ หรือว่าพูดคุยกับเขาได้นะครับ ก็จะเห็นเป็นหน้าจอตรงนี้นะว่าใคร อันนี้เปิดหน้าต่างระบายอากาศไว้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อในกรณีที่เราไม่ได้เปิดหน้าต่างในตรงนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเอ่อตัวเอาอากาศข้างนอกเข้ามานะครับทุกคน ซึ่งที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีม่านให้ทุกคน น็อตก็ต้องเอาม่านที่เคยซื้อมานะครับ เอามาที่ห้องนี้ด้วยนี่เป็นดูข้างหลังก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ พอเดินเข้ามาทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ มันจะเป็นระบบเอ่อแก๊สอยู่ในตัวแล้วนะ ก็คือไม่จำเป็นจะต้องซื้อเตาแก๊สมาเพิ่มนะครับ ข้างบนดูดอากาศทุกคน แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่สำหรับวางตู้เย็นนะ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นระบบน้ำมันนะครับ เพื่อเป็นฮีเตอร์ในช่วงหน้าร้อนนะทุกคน ข้างบนก็มีปลั๊กอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็น บานพับนะ เพื่อกั้นระหว่าง ห้องนอนนะ กับห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองบานทุกคนเห็นปะ เออ โอเคมาก แล้วก็พอเดินเข้ามาในส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ทุกคน ก็ เป็นที่ล้างหน้าที่วางเครื่องซักผ้านะครับ นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเล็กกว่าเดิมมากๆเลยทุกคน แต่ว่าถึงแม้อ่างจะเล็กเนี่ย หรือใหญ่ก็ตามเนี่ย เราไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือจะเป็นห้องนอนของน็อตนะทุกคน แล้วตรงนี้ก็คือตอนอากาศถ่ายเทดีมากๆครับ เราเปิดหน้าต่างตรงนู้น เราเปิดหน้าต่างตรงนี้ลมแบบโชยเข้ามามากนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่เปิดหน้าต่างเราก็ยังมีเครื่องตรงนี้อีกนะครับ ก็คือเอาอากาศข้างนอกเข้ามานะทุกคน โอเค อันนี้เป็นที่เก็บของครับ เป็นบานพับแบบนี้ อ่ะ ฝาเปิดแบบนี้นะครับ ก็แขวนเสื้อผ้าได้ทุกคนนะ แล้วก็กระเป๋าเดินทงเดินทางอะไรต่างๆ ก็มาอยู่ในห้องนี้นะครับ เปิดไฟ ปั๊บ โอเค ครับทุกคนก็ห้องมันเล็กนะ แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยรีวิวมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันใกล้ซูเปอร์มาร์เก็ต มันใกล้สถานีรถไฟมากเลย คือมันไม่ถึงห้านาทีครับทุกคน แล้วมันสะดวก สะดวกจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าชีวิตการทำงานในที่ที่ใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกเหงามากเลย เพราะว่าเอ่อต้องห่างไกลจากเมืองเดิมที่อยู่มาสี่ปีกว่าทุกคนก็ขอกำลังใจนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เนี่ยทางบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะมาส่งของมาส่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะก็เดี๋ยวจะเอ่ออัดคลิปบางช่วงบางตอนนะครับมาให้ทุกคนดูนะว่าการขนของเข้ามาในนี้การ setting ต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เนี่ยของมันจะมาถึงไม่เกินหกโมงเย็นซึ่งมันเย็นมากๆเลยน็อตก็คิดว่าอาจจะจัดของเอ่อทั้งหมดไม่หมดนะครับทุกคนก็คืออาจจะจัดแค่บางส่วนที่มันสำคัญเช่นเตียงนอนเอ่อม่านต่างๆที่เราจะมาปิดนะเพราะว่าตอนกลางคืนพอเราเปิดไฟเนี่ยข้างนอกจะเห็นเราชัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากจัดบ้านใหม่แล้วเนี่ยสภาพมันจะเป็นยังไงคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ทุกๆคนด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบาย